ทุกคนวันนี้เราจะพามานอนพูลวิลล่าสุดหรูที่มีสระส่วนตัวในห้องนอนกัน ที่นี่ก็คือ La Miniera Pool Villas Pattaya นะ ที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยเลยที่มีสระว่ายน้ำโอโซนส่วนตัวอยู่ในห้องนอน ตื่นมาก็สามารถเดินลงสระได้เลย ซึ่งสระโอโซนเนี่ยจะใช้ก๊าซออกซิเจนในการบำบัดน้ำไม่ใช้เกลือและคลอรีนทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์และเด็กเล็ก ๆ ก็สามารถลงเล่นได้อย่างปลอดภัย แถมยังเป็นระบบน้ำอุ่นยิ่งเปิดแอร์เย็นน้ำจะยิ่งอุ่นขึ้นแบบอัตโนมัติเลย และตอนนี้เขาเข้าร่วมกับ Small Luxury Hotel อย่างเป็นทางการแล้วเป็นที่แรกในพัทยาเลยนะ ส่วนห้องที่เราพักวันนี้จะเป็นห้อง Deluxe Pool Villa with Pool Access เปิดประตูออกมาก็สามารถโดดลงสระว่ายน้ำส่วนกลางได้เลย และในห้องพักเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เรียกว่ามาแต่ตัวก็มาเที่ยวได้เลย ในส่วนของห้องน้ำก็กว้างมาก แบ่งโซนเปียกและโซนแห้งดีเลยนะ แถมยังเป็นชักโครกอัตโนมัติแบบของญี่ปุ่นด้วย ช่วงเย็นแดดร่มลมตกก็มานั่งชิลๆที่ pool bar ได้เลย บอกเลยนะว่าบาร์เทนเดอร์ที่นี่นอกจากลีลาดีแล้วยังชงเครื่องดื่มเลิศมาก สั่งอะไรก็ทำได้หมด และนอกจากนี้เขายังมีสระเด็กที่อลังการมาก เด็กๆจะต้องชอบแน่นอน เครื่องเล่นน่าเล่นซะจนผู้ใหญ่แบบเรายังอยากเล่นเองเลย หรือใครจะไปขี่จักรยานไฟฟ้าเล่นรอบๆที่พักก็ได้นะ เขามีให้บริการฟรีด้วยเลิศมาก และในส่วนอาหารเช้าที่นี่มี floating breakfast ให้เลือกสั่งด้วย สายคอนเทนต์ต้องชอบแน่นอน ถ้าใครจะมาเที่ยวพัทยาห้ามพลาดที่นี่เลยนะ